สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการคมนาคมกันนะคะ การคมนาคมคืออะไรเอ่ย การคมนาคมก็คือการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้พาหนะต่างๆ เช่น รถ เรือ หรือเครื่องบินนั่นเองจ้า เวลาเราจะไปโรงเรียน ไปเที่ยวทะเล ไปหาคุณยาย หรือไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ เราก็ต้องเดินทางใช่ไหมล่ะ นั่นแหละเรียกว่าการคมนาคมนะคะ ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงคมนาคมกันก่อนนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้นรถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย คมนาคมสามทางจำให้มั่น ทางบกนั้นรถยนต์วิ่งแล่นชิว ส่วนทางน้ำนั่งเรือผ่านลมพัดปลิว เครื่องบินเลี้ยวทางอากาศแสนไกลเอ่ย
การคมนาคมมีทั้งหมด 3 ประเภทค่ะ คือทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ เราทำความรู้จักการคมนาคมทางบกกันเลยค่ะ การคมนาคมมีทั้งหมด 3 ประเภทนะเด็กๆ มาดูกันเลย ประเภทที่ 1 การคมนาคมทางบก คือการเดินทางบนพื้นดินค่ะ เราใช้ถนนหรือรางในการเดินทาง เช่น รถยนต์ รถบัส รถไฟ รถจักรยานยนต์ หรือแม้แต่จักรยาน ก็อยู่ในกลุ่มนี้ทั้งนั้นเลย เด็กๆ เคยนั่งรถไปโรงเรียนหรือไปเที่ยวไหมคะ นั่นคือการใช้การคมนาคมทางบกค่ะ บางคนอาจเคยนั่งรถไฟไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยใช่ไหม รถไฟจะวิ่งไปบนรางเหล็กยาวๆ และสามารถพาเราไปได้ไกลมากเลยนะคะ การเดินทางทางบกสะดวกและใช้งานบ่อยมากที่สุดเลยค่ะ ประเภทที่ 2 การคมนาคมทางน้ำ คือการเดินทางโดยใช้แม่น้ำ ลำคลอง หรือทะเล เด็กๆ เคยเห็นเรือไหมคะ เรือก็มีหลายแบบ เช่น เรือหางยาว เรือโดยสาร เรือเฟอร์รี่ หรือแม้แต่เรือกล้วยที่ใช้เล่นน้ำทะเลก็มีนะ เวลาที่เราจะข้ามแม่น้ำ หรือจะไปเที่ยวเกาะ เช่น เกาะสมุย เกาะเสม็ด เราก็ต้องนั่งเรือค่ะ เด็กๆ ที่เคยนั่งเรืออย่าลืมใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะการเดินทางทางน้ำต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ ประเภทที่ 3 การคมนาคมทางอากาศ เป็นการเดินทางที่เร็วที่สุด เพราะใช้เครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์ พาเราบินไปในท้องฟ้า เด็กๆ เคยขึ้นเครื่องบินไหมเอ่ย เวลาเราจะไปจังหวัดไกลๆ หรือต่างประเทศ เช่น ญี่ปุ่น เกาหลี หรืออเมริกา เราต้องนั่งเครื่องบินค่ะ การเดินทางทางอากาศสะดวกและรวดเร็วมาก แต่เราต้องไปขึ้นที่สนามบิน และต้องมีตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการคมนาคมกันอย่างสนุกสนานเลยใช่ไหมคะ เราได้รู้ว่าการคมนาคมคืออะไร ใช้ทำไม และมีทั้งหมดกี่ประเภท ทั้งการเดินทางทางบก ทางน้ำ และทางอากาศเลยใช่ไหมเอ่ย เด็กๆ คงจะพอนึกออกแล้วใช่ไหม ว่าเวลาเรานั่งรถไปโรงเรียน นั่งเรือไปเที่ยว หรือขึ้นเครื่องบินไปเยี่ยมญาติ นั่นแหละคือการคมนาคมค่ะ การคมนาคมช่วยให้เราสะดวก ปลอดภัย และไปถึงที่หมายได้เร็วขึ้น แต่เด็กๆ ก็อย่าลืมนะคะว่า ไม่ว่าจะเดินทางแบบไหน ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ เช่น คาดเข็มขัดนิรภัย นั่งนิ่งๆ ไม่ซุกซนบนรถ หรือสวมเสื้อชูชีพเมื่อขึ้นเรือ หลังจากดูคลิปนี้แล้ว ลองไปสังเกตดูนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเรา เราใช้การคมนาคมแบบไหนบ้าง แล้วอย่าลืมมาเล่าให้คุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องสนุกๆ กันอีกเยอะเลย อย่าลืมดูแลตัวเอง ตั้งใจเรียน และเป็นเด็กดีนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
เดินทางกันนะ มามา มาเดินทางกัน ทางบกทางน้ำ บนฟ้ามามะเธอจ้า มาเดินทางกัน